ครับท่านผู้ชมครับ ในวันที่ที่มาธันวานะครับเรามาเยี่ยมคูหนึ่งลานาแสนนะครับระหว่างวัวจะว่างกับวัวรอนบีบุญนะครับ ครับน้องก็นอนบายแล้วก็ไม่อยากยกขึ้นแล้ว <laughs> ครับเรามาแลความพร้อมความสมบูรณ์ของคูนี้ครับหนึ่งลานาแสนนะครับระหว่างข้าวห้าหมูดมทรัพย์หรือทันข้าวก็น้องเมจะว่าง ชนกับแดงงาม ซ้ำ ยอดหรือรอยวิชาของนายกอิฐควรชุ่มรอนบีบุญนะครับ ครับเรามาพบกับสภาพของสนามทุ่งโพไม่มีน้ำท่วมสนามไม่มีน้ำท่วมไม่มีน้ำท่วมขอกนะครับอยู่กันบายครับ นี่คือข้าวห้ามอุดมทรัพย์หรือถันข้าว ครับ ของน้องเมจากชาวว่างครับ ครับไม้กวานก็พูด สักนิด ครับว่าผ่านการชนมามั่งหรือยัง เป็นวัวไม่นะครับท่านผู้ชมครับอายุว่ากี่ปี อายุว่าเจ็ดปีครับนี่ครับเขา เขาไม่ได้เล่นตัวได้นะครับแต่เขาไม่ยกขึ้นนี่ครับ จะใครจะทำไมก็ว่าไปนั้น <laughs> ครับเรามาเล่ปลายยอดปลายเขาเขานี่เราไม่ต้องซ้อมได้แล้วนะ ไม่ต้องซ้อมเลยครับท่านผู้ชมครับ เป็นวัวไม่ต้องผ่านการซ้อมมาอย่างดีต้องผ่านการเกี่ยวมาอย่างดีต้องผ่านการดูแลมาอย่างดีจึงจะปล่อยเชือกชนในราคาหนึ่งล้านห้าแสนครับเรารู้ประวัติกูชนหรือมั้งไหมครับ จนนั้นนะครับกับแดงงามซ้ำยอดเรื่อยรอยวิชาของนายกอิฐควรชุ่มทักเดียวเราจะไปเยี่ยมเป็นลำดับถัดไปนะครับนี่คือข้าวห้ามอุดมทรัพย์หรือถันข้าวนะครับควายชนะนะครับควายชนะรับรางวัลถ้วยเกียรติยศจากนายวัวเมียว ครับนายวัวเมียวหรือโกเมียวเมืองตรังด้วยนะครับขอบคุณโกเมียวเมืองตรังนะครับครับนี่คือขอข้อง ข้าวห้ามอุดมทรัพย์หรือถันข้าวครับ ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราไปเยี่ยมข้าวห้ามอุดมทรัพย์หรือถันข้าว จากชาวว่างมาแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เรามาเยี่ยมขอข้องแดงงาม ซ้ำยอดหรือว่าแดงรอยวิชาของนายกอีทควรชุ่ม รอนปีบูนนะครับชนกันหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับคู่นี้รับรางวัลจากโคเมียวด้วยนะครับ เราข้าวไปแหลกไกลๆกันนะครับ เขามั่งปอนน้ำปอนยากันอยู่พอดีครับ
ได้เลย
ครับนี่คือรูปร่างหน้าตาของ รอยวิชาหรือว่าแดงงามซ้ำยอดนะครับ อายุมันกี่ปีได้ครับนะ
ห้าปี
อายุห้าปีนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> เวลาชนนี้เขาเราไม่ซ้อมไม่ได้แล้วนะ
ไม่ต้องกับ
เขาเขาเข้านี้แล้วครับเข้าเดิมนะครับครับท่านผู้ชมครับชนเข้าเดิมนี้แล้วครับ ครับของนายกอีทควรชุ่มรอนพีบูนครับ ครับ ครับเราอยู่กับการบันทึกเทป เพื่อ เผยแพร่ครับวันนี้ครับครับเพื่อเผยแพร่ให้ท่านได้รู้จักวัวนะครับก่อนทำการชนครับนี่คือคุยของวันที่ที่ห้าธันวาคมครับสนามทุ่งโพสเตเดียมนะครับศึกมิตรภาพชิงแชมป์ยอดวัวขวัญใจมหาชนนะครับสนามทุ่งโพสเตเดียม
นอตมันนี่
ก็เชิญท่านมาเป็นแรงใจมาเป็นกำลังใจให้กับทางสนามกับทางซ่องควายด้วยนะครับคู่นี้ที่เรามาเยี่ยมก็คือแดงงามซ้ำยอดหรือว่าแดงรอยวิชาคู่ชนเราไปเยี่ยมมาแล้วนะครับข้าวหามอุดมทรัพย์ คำว่ารอยวิชากับ
ครับ
ที่ไปที่มาเป็นมาด้วยบ้าง
อ๋อมันโลรอยรอยวิจา
อ๋อลูกรอยวิชานะครับ
กับพอมันกับรอยรอยวิจา
ครับ
ครับ
ชนว่านี้ว่าถี ว่าถีซองนะครับว่าแรกนี้ ชนะจากไหนครับ
ตรงโพกับ
จากสนามทุ่งโพวันนั้นชนนานไหมครับ ไม่นานครับเราเป็นต่อเป็นร่องกับวันนั้น
มาเป็นโต๊ะกับเป็นโต๊ะ
เป็นต่อต่อลึกไหมครับ
อ่าราคาสิบ แปดกับ
ราคาที่แปดกับท่านผู้ชมครับเที่ยวนี้ทิ้งช่วงกันไล่เดือนไหมครับระหว่างกลางนั้น
ไล่เดือนไล่เดือนกับ ต้นปี
ครับเป็นปีกับนะ
ไม่ต้นปีต้นปีครับ
ตอนปีครับ หลังหลังจากนั้นเราออกเกี้ยงก่อนแล้วไม่ต่อติดหรือว่ามันติดโควิดอ่ะไปจนเทคติดโควิดนี่นะ
ไม่ไม่ ครับ
ติดโควิดครับท่านผู้ชมครับนี่คือที่ม่าน ครับตำบลควนชุมนะอยู่กันนะ
ครับ
ตำบลควนชุม
แต่ว่าวัวผมป่าเลี้ยงไว้ปีปูนครับ
อ๋อเลี้ยงปีปูนครับท่านผู้ชมครับ ครับนี่คือที่มาที่ไป ชนกลางแรกเราชนกันเท่าได้ได้ครับตอนนั้น
เส้นเบิ้ล
แท่นเบิ้ลครับเที่ยวนี้ขึ้น ขึ้นราคาเป็นหนึ่งล้านห้าแท่นต้องควายนะ
ครับ
ถ้ากับควายละเจ็ดแท่นนะครับเราเรียกว่าต่างควายต่างนัดกันนี่นะ
ครับ
ครับมีโอกาสที่จะเพิ่มเดิมพันเลยไหม
อายันยัง
ดังแรกก่อนนะแรกก่อนนะแต่ว่าเราวันสมบูรณ์แน่นอน
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับ
จุดแน่นอนจุดแน่นอนไม่กล้าจุดแน่นอนอาจารย์
ชนแน่นอน ครับท่านผู้ชมครับน้ำที่ขอกไม่ท่วมน้ำที่สังเวียนไม่ท่วมแล้วอากาศเริ่มแดดออกเลยตอนนั้นนะวัวก็เริ่มป่าเดินป่าได้สมบูรณ์ดี
ครับ
ครับการนี้คือคำยืนยันจากน้องๆที่ม่าน
ผม
ข้องรอยวิชา
ผม ผมชนผมชนผมชนอาจารย์
ทดพร้อมชนกับท่านผู้ชมครับให้มั่นใจได้ครับ
ไม่ต้น
ก็เชิญท่านผู้ชมทางบ้านมาเป็นแรงใจมาเป็นกำลังใจให้ทางช่องควายมาเป็นกำลังใจกับทางสนามด้วยนะครับ อ่านี่คือ รอยวิชาหรือว่าแดงห้ามซ้ำยอดนะครับข้องนายกอีทควรชุ่มกูจนข้องข้าวห้ามอุดมทรัพย์นะครับต้องข้อขอบคุณที่ม่านมากๆครับ
ผมครับผม